พี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับพา แม่บ้าน เพิ่นมาขอพรเนาะไหว้พระขอพร อ่าทางจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ ผมบ่เคยมาหรอกนะครับมาครั้งแรกเนาะ มาขอพรนะครับทางวัด เดี๋ยวผมสิทอยทอดบรรยากาศ อ่าสวยๆงามๆพี่น้องเบิ่งนะครับจังหน่อยเนาะ อ่าช่วงนี้ลง ไปธุระนะครับไปธุระส่วนตัวอยู่นะครับเนาะ จักหน่อยสิพาพี่น้องไปชม บรรยากาศที่สวยงามนะครับเนาะ นะครับ พาพี่น้องไปนะครับรอสักครู่นะครับผม
มันเห็นวิวข้างนอกแล้วเด้ ได้หรอบ่
ได้เลยไปเลย
มีใครที่ยืนอยู่นี่นะ แม่กระทายเห็นเห็นบ่
เอาก็คัก action คักคักกัน
ได้หรอบ่ ซ้ำบนดินทางเห็นบ่ยังเออนี่มันเห็นเป็นเด้
เดี๋ยวมาใส่เป็นเลยใส่เลย
เอออยู่หันละ
เดี๋ยวนี้มันปวดปวด
มันบังมันมันบังอันนี้บังมันเราเป็นเงา
เออเป็นเงา
มันเป็นเงา
อยู่แดดอีหลีใครอยู่นั่นว่าแก้ว
นี่คอยว่าอยู่นี่เออ
เออข้าแกล้งข้ามองหัน
อ่ะหนึ่ง อย่าเอามือข้ามไปหนึ่งสองสาม งามอยู่ด้วยหรอบ่อ้วน
ไอ้กระเป๋าใบละหมื่นขึ้นมันก็คักยืนตัว
บ่อ้วนหกนี่พอดีเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ใบละหมื่นเอง
มันเอ็ด บอกบ่ถึงที่ บอกบ่ถึงมันแนวอื่นแทน บอกเธอบ่ป่าใช่บอกบ่ถึง
กลับบ้านนะเฮาบ้าน
จะมาเพราะว่า หินหัวหน่ะ บ่เราบ่เลยมาเห็นก็เถอะ
โอ้ สวยงามสวยงาม ขออนุญาตเด้อปูเด้อให้ลูกให้หลาน ส้มความสวยงามให้เด้อปูเด้อ มาถ่ายไปเบิ่งสิดอกว่าความสวยงามปูเอ้ย ขอถ่ายหน่อยเด้อ พาพี่น้องไปเขาชม ทำไร่แท่งนะครับเนาะไปชมกันครับ
เพิ่นมีสมาธิเพิ่นเกิดเกิดนำเพิ่นน่ะนะ
แม่น
บาดก็ยกศีแต่งพระเขาก็ก็ถือว่าเพราะเป็นพิธีน่ะ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเบิ่งอันนั้นเด้ แต่ว่าอยู่ในร่างกายเพิ่นน่ะ เพิ่นสิไปเบิ่งปูมันเดือนร้อยยี่สิบปี
ผู้แสน อยู่หน้าแกเป็นครูบาอาจารย์ นี่ค่ะ อายุเท่าไหร่เท่าไหร่
ความสวยงามพี่น้องเอ้ย ทำลายแท่งเนาะ พี่น้องบ่เคยเห็นหรอกนะครับบรรยากาศ อยู่วัดภูเกษตรนะครับ
จำจำกันกับเพิ่นตัวบนบ่ตัวดอกเพิ่นว่าสิไปอันข่อยหมู่ข่อยว่าอยู่ไสข่อยว่ามันบ่แม่นปู่แสงอายุบ่นี่โอ้บอกเลขเจ้าแล้วว่าจังซี่
เนาะหนึ่งเพิ่นว่าร้อยยี่สิบ
ลองเบิ่งได้ยายซื้อลอตเตอรี่
เพิ่นว่าร้อยเก้า
ปู่แสงผู้นั้นร้อย
บรรยากาศสวยงามครับ
นครพนมอยู่หน้าแก นายหลวงเนาะอุปถัมภ์อยู่หั่น
ทุกมุมนะครับทุกด้านสวยงาม ป่าธรรมชาติ
ทำทำบุญกับผมเหรอ
ภูเกษตรนะครับ
โอ้ยทำผมผมก็ทำบุญคือกันล่ะผมไปเที่ยวมาน่ะ
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม
เอาขอบคุณหลาย
คักเนาะอาจารย์เนาะ
เอาอีหลีเด้อบอก แต่ละมื้อผู้ใดสิมาจังหันหมู่นี่บอกไว้เด้ออย่าเพิ่งอันนี้เร็วเด้อว่าสิมีผู้นั้นผู้นี้มาฮู้เบิดเด้
<laughs>
ทั้งที่เพิ่นบ่ได้ใช้โทรศัพท์เด้อ
เออ
หูทิพตาทิพย์แล้วยายห้างเทื่อนั่งคุยกับลูกศิษย์นี่
นี่นี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ห้างเทื่อนั่งคุยกับลูกศิษย์เพิ่นว่ารถสีนั่นทะเบียนนั่นทะเบียนนี่ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี่ขึ้นมาแล้วเพิ่นว่าพุ่นบ่โดนแม่นอีหลีบ่นั่น
โอ้
มันมัน
คนหัวลุก
ส่งท้ายนี่เด้อคันเทศปีใหม่แล้วก็สิมาทำบุญนำ
สามตัวต้องสูง
แม่นเอาตามตัว
เพิ่นโปรดไฟตลอดดอกปู่นั่น เวลาเวลาปู่นั่นเฮาฟังเพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็อันนี้เอา
อืมอืม
บางอารมณ์ของเพิ่นบางช่วงเพิ่นก็เขียนให้ใส่กระดาษให้
เพิ่นเว้าดีเนาะ
บางช่วงบางอารมณ์เพิ่นก็เว้าให้เฮาจับเอาแล้วแต่ผู้มาแสวงหาหยังคันขอเพิ่นตรงๆเพิ่นก็สิให้
มากก็กราบก็ไหว้เพิ่น
พูดละสามดอกกันเจ้าค่ะ กินเด็กเขาจะ
ขออนุญาตไทยเด้อปู่เด้อลูกหลาน
นั่นล่ะทำไล่แท่งอะนะ
มา ก็ไป
ภาษามัน นักโบราณคดีเข้ามานี่ตอนนี้ร้านพวกมือบอนก็มาทาสีใส่อย่างเงี้ย
อืม
จังว่ามันลบไปนู่นนี่นั่น ฝรั่งเฮงมาดูค่ะ
นี่ละติ นี่เขาเจ้าเขียนไว้นี่ละติเป็นลายแทง
เขามาตามหาเขาเขาเผยแพร่เขาทำข่าวไปประเทศเขาคนนี้ฝรั่งน่ะ
โอ้
แต่ไทยไม่เห็นความสำคัญ
อืม
เบิ่งเอาเด้อเฮาเคยเห็น
เอามงคลมาเลยเยอะด้วยครับ
โอ้ยเห็นเย็นเย็นแม่เขาไปจับเบิ่งขึ้นน้ำแข็งเลย ยายแมวเห็นเกตห้าแล้ว
สาธุยายโศกมันด้วยมา
ลำด้วยลำด้วย
สัตว์อยู่บ่แม่
ขอบคุณหนุนทรง
โอ้กดปุ่มลุกว่ะ
มาหอดมามือแรกมาหอดที่ก็ถือว่าบุญแล้วครับ
บุญหลายเลยล่ะเฮา
กับเขาไปไหว้ปู่ผู้เกษตรนะ
บ่ได้ฮู้จักเนาะบ่ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าก็เลย ตะกี้ว่าสิมากับลูกสาวสองคนห้วยเจ้า
คอย ตายแท้เฮาไงติ
เจ้าขับรถได้บ่ว่าแต่ว่าขึ้นภูว่าซั่นดอกแล้วส่วนน้าเสียมานำ
อันนั่งขอนั่งถาอาจารย์นะแต่ฉันไปตะโดนแล้ว
โอ
เพิ่นนั่งถาซุ่มใหญ่แหละ
้
ได้เสียงรถเพิ่นออกมาออกแล้ววางเฮาออกมา
เออเนี่ยเพิ่นนั่งถาหมู่เจ้าอ่ะแหละ ก็ฉันไปตะโดนได้เด้เลย
คือว่าเฮา โศกเฮาอยู่ คันเฮามาเฝ้าเนาะเพิ่นหนีก่อน
โอ้สุดจัดเลย
งามบ่งามบ่
เอาเอาไทยเพิ่นสันผมสิลบให้
สุดจัด
ผมสิลบให้
บ่แม่นคือดอก
งามบ่
สุดยอด
เขาเจ้าเขาอยู่ท้องอันสวรรค์นี่ล่ะ
ก็ยังอยู่ข้างสวรรค์นี่ล่ะ
เนาะเย็นดีดี
แม่น
เดี๋ยวแบบลบว่ามาเลย
ทายข่อยไม่นั่งดูสิ
เอาท่าไหน
บ่ทายเห็นเห็นเฮาสิ
ระวังลมนะ
เห็นบ่
มาทางไหนแล้วทางทางกล้อง
ทางให้มันเห็นวิวนะ
เอาหนึ่งสองสาม เอาจังไดบัดนี้มาแล้วไปใส่บัดนี้
รถอัน
บดสีเขียวบ่
เออ โอ้วิวดีแฮงอุ้ยจัดจัดจัดคนนั่งคนนั่ง คนนั่งมันสิเห็นบ่น่ะเห็นทั้งคุณบ่
เห็นเห็นครับเห็นเห็นนั่งก็ได้ครับนั่งก็ได้
ไปนั่ง
เออ หนึ่งสองสาม โอ้ยจุดที่เป็นหยุดเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
งามบ่งามบ่
อันมือเจ้า เอาหนึ่ง
ความสวยงามบ่คือไผดอกแถวนี่ คักอยู่
โอเค
อย่าลวง
โอ้งามงามเลยเตี้ย คือยังเขาได้ไปเสี่ยงใหม่นี่ล่ะ
เออ
ลอยหินแย่อยู่ทางพุ่นบัดนี้
โอ้พอได้ลูก
มาย่ำแดดเลยมันสุดยอด
หมดหมดบ่ได้ขึ้นมานี่ก็มีเด้เนาะ เขาเจ้าบ่มาคอยคอย
หลายคน ไม่มีใครรู้
ถึงเส้นไส้แล้วเฮา
ไม่มีใครรู้ไง
อีหยังก็หยุดบ่อยู่เด้นี่
เออ
ทำพาพริก ใหญ่ก็ถือว่าเก่งเกินมากเลย
อีหยังก็หยุดบ่อยู่ตัวเขาหอดสุดปลายเลยเนาะ
สุดยอดแล้ว
มองเห็น
เป็นจุดชมวิวครับ
ฝรั่งมากแต่แท้ได้ชุดนี่
สวยงามเลยครับพี่น้องเอ้ย น้อยคนนะครับสิมาพอเนาะ
ผมมาผมยังบอกเลยว่า
สุดยอดครับความสวยงาม โอ้สวยงามสวยงาม สุดจัดสุดจัด
วิวไอ้ขึ้นข้างบนได้ได้
<laughs>
จะได้วิวงามกว่ากัน
โอ้
หนึ่งมายามมื้อเช้ายามพระอาทิตย์ขึ้นสองกับพระอาทิตย์ตกดินนี่สิงาม
โอ้
ส่วนใหญ่วัยรุ่น จะมา ขอพรกัน มาเป็นครู
โอ้
อยู่นี่มีพญานาคพญานาคที่ยังมีคนมีโชคลาภก็ปูข้อเลยครับ
ครับขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
ได้ทางบนเลยครับ
ลูกหลานขอถ่ายรูปเลยเด้อปู่ โอ้สวยงาม วิวสวยงามครับ
ใช่เพลงมาทำมิวสิกกันได้ครับ
สุดจัดสุดจัด
งามเขาบอกว่าเห็นมาตอนเย็น ที่ได้ จุดที่สูงที่สุดก็มีอยู่ทางขึ้นแต่มันบ่สะดวกเบิ่งมันแดดอะนะ จุดที่สูงที่สุดก็มีจุดโซนพุ่น อยู่อยู่นี่มีหลักประวัติศาสตร์ของอันหลักเขตแดนฝรั่งพร้อมไหมพี่
โอ้
แต่จงอยู่โซนน้ำหุ่นตรงยางมันไกล ขึ้นไปเลยขึ้นไปได้ไอ้ท้ายวิวนะ
สุดจัดสุดจัดแล้วซ้ำนี่ก็สุดแล้ว
ขึ้นได้ นี่ขึ้นมา
พาพี่น้องขึ้นมือวังหมองงามๆครับ โอ้ สวยจัดเลย โอ้ พ่อละซ้ำนี่ <laughs> คักแล้ว โทษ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  โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นก็เห็นบ้าน โธ่ สุดยอดสุดยอด
ขึ้นบ่จับมือ
เอาเอาถ่ายเห็นไหม
ไอ้บ่ขึ้นบ่
บ่ ความสวยงาม สุดอีหลี
วิวนี่สุดยอด
สุดมาอยู่บ่
พี่
สุดมามาถ่ายเทิงๆ
ถอดเกิบไว้นี่เด้อ
เออ
ไอ้เหมือนทะเลได้ไอ้
แม่น
มาไอ้ขึ้นมาเบิ่งเห็นเหมือนทะเลเด้
โอ้คักอยู่ดอก
ทะเลหมอกไหม
แม่นครับ
สุดจัด
มันทะเลเองมา
คือทะเลหมอกเลย
เออ
ผมผมเคยพามาหลุนยางเด้มันลงเป็นหลองผาลอยล้อยหินแยกไหมไอ้ไอ้น่ะไทยก็จะเบิ่งกันน่ะ
โอ
งาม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 
ลอยหินแยกไหมแล้ววะ
โอ้ สวยอีหลีเว้ยนี่ก็ได้
ขึ้นอยู่บ่ครับวิวเดี๋ยวเอา
คอยอัดวิดีโอคอยเอาวิวมา
เออนะมาเอามาผมช่วยจับ
เอาคอยขึ้นนะ
เออช่วยจับมือผมดำแน่นะ
หินแยก
เดี๋ยวเอา
เอา
เดี๋ยวพา
เอา มือผมดำแน่นะ
อุ้ยงามงามงาม
พระอาทิตย์ตกดินและตอนเช้าส่วนใหญ่
คัก
พวกปั่นจักรยานเขาจะมาพระอาทิตย์ตกดิน
สุดจัดเลย
เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่นางสาวไทยจะมาภูนี้
งามเนาะ
นี่นี่ครับวันที่ยี่สิบสี่นางสาวไทยจะมาภู
ผู้อย่างอ่ะ
ภูพนมดี โอ้ตัดออกนะครับตัดออกตัดออกได้อันเคสว่าไง